สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Farm Love with Animals กันนะครับ ซึ่งนะครับเราก็จะมาทำคลิปตัวอ้นนะครับ ซึ่งตัวอ้นเนี่ยมันเป็นตัวอะไรกันแน่นั้น ไปชมกันเลยครับ
อ้นเป็นสัตว์ฟันแทะชนิดหนึ่ง หน้าตาคล้ายกับหนูกับตุ่นครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหนูทั้งตุ่นนะมันเป็นอ้น ชื่อภาษาอังกฤษของอ้นนะครับก็คือแบมบูรัสหรือว่าหนูไม้ไผ่นั่นเอง ซึ่งอ้นของผมนะครับตัวนี้เป็นตัวผู้ชื่อว่าน้องไข่ตุ๋นอ้วนนะครับ อ้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศจีนตอนล่าง ประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศพม่า และประเทศเวียดนามครับ ประเทศมาเลเซียกับอินโดนีเซียก็มีนะครับ ลักษณะพิเศษก็คือจะตัวอ้วนแล้วก็ฟันเหลืองครับ เหยินออกมาด้วย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอ้นเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ แต่เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยอ้นก็ได้ถูกปลดออกจากสัตว์ป่าคุ้มครอง เป็นสัตว์ป่าเศรษฐกิจแล้วครับ สัตว์ป่าเศรษฐกิจก็คือสัตว์ป่าที่เอาไว้เลี้ยงก็ได้ หรือเอาไว้กินก็ดีครับ แต่ว่าอ้นตัวนี้ผมไม่ได้เอาไว้เลี้ยงเอาไว้กินนะ ผมเลี้ยงไว้เล่นดูเล่น อ้นนะครับ เป็นตัวทำลายการเกษตรอย่างดีเลยครับ เพราะว่าอ้นเนี่ยมันน่ะจะไปกินพวกหัวมันมันเทศอะไรพวกนี้ครับ แครอทด้วย ทำให้เกษตรกรน่ะต้องฆ่ามันเพื่อจะทำให้ตัวเองสามารถปลูกได้ครับ จริงๆอ้นนะครับมีนิสัยเชื่อง แต่ว่าถ้าเป็นอ้นป่ามันก็อาจจะกัดได้นะครับ มันมีนิสัยดุร้ายอยู่ ดังนั้นถ้าใครไปอยู่แถวๆพวกเชียงใหม่อีสานอะไรพวกเนี้ย เห็นอ้นพวกเนี้ยระวังนะเดี๋ยวโดนกัด อ้นเนี่ยเป็นสัตว์หากินกลางคืนนะคะ ตอนกลางวันมันจะหลับ ทำให้ตอนกลางคืนมันอาจจะดูกระปี้กระเป๋า แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะ มันเป็นสัตว์หากินทั้งวันมากกว่า ส่วนวิธีการเลือกซื้อเนี่ย เราต้องควรเลือกซื้อตัวที่กระปี้กระเป๋าตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ถ้าฟันขาวเนี่ยแสดงว่าอาจจะขาดวิตามินได้นะครับ เราต้องเลือกตัวที่ฟันเหลืองๆแบบนี้ฮะ จมูกไม่มีขี้มูก ตาไม่มีขี้ตานะครับ ก้นไม่เลอะนะครับ ถ้าก้นเลอะอาจจะท้องเสียได้ แค่นี้แหละครับ เราก็สามารถเอาน้องอ้นกลับบ้านได้แล้ว อ้นนะครับ มีเสียงร้องที่น้องน่ารักมาก ถ้าใครอยากฟังเสียงน้องไปชมกันเลยครับ เสียงเมื่อกี้แหละครับที่น้องอ้อนคือแบบน้องฟินฮะน้องชอบอันนี้น้องไม่ได้เจ็บนะครับถ้าน้องเจ็บน้องจะแบบดิ้นตกใจกว่านี้ครับ อันนี้เขาเรียกฟินนะไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์นะครับ อ้นนะครับมีขายอยู่ที่สนามหลวงสองนะครับตัวนี้ผมก็ซื้อมาจากสนามหลวงสองเหมือนกัน ตัวอ้นนะครับไม่ค่อยมีกลิ่นตัวแต่ว่าถ้ามันมีกลิ่นตัวมันก็ไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าฉี่กับขี้มันเหม็นอยู่นะ อ้นเนี่ยอึของมันนะครับก็จะคล้ายๆก็จะเป็นสีเดียวกันกับที่ของที่มันกินไปนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวเนี้ยมันกิน แครอทลงไปนะครับขี้มันก็จะเป็นออกสีส้มๆถ้ามันกินข้าวโพดไปมันก็จะ ขี้ออกสีแบบเหลืองๆฮะ น้องตัวนี้ก็ฉี่ได้นะผมเคยเห็นน้องฉี่อยู่ ตัวอ้นนะครับกินอาหารได้หลายอย่างเลยเช่น แมวกันมันแก้วไผ่หวานผ่านไหวครับ ก็ว่าง่ายๆว่ามันกินมันแก้วกับไผ่หวานได้ครับพี่ อันนี้เป็นมื้อเช้าของน้องตุ่นนะฮะจะเอาไปให้น้องตุ่น และอ้นก็กินคอดแลแครอทได้ด้วยครับ ข้าวโพดโคตรเผาก็ได้ครับ แล้วก็หัวมันหั่นมัวครับอันนี้ชอบเลย และนี่คือหน้าตาคนสุดหล่อของเราฮะหล่อมากจริงๆอ้นนะครับมันชอบกินไผ่นะครับชอบกินไผ่มากมันจะกินไผ่ก่อนอะไรเลย อ้นนะครับเป็นสัตว์ฟันแทะทำให้ฟันของมันอ่ะจะยาวยืดยาวตลอดเวลาครับดังนั้นมันต้องหาอะไรแทะตลอดฮะอย่างเช่นมันจะไปแทะไผ่หวานไปแทะอาหารเล่นนะฮะ ถ้ามันไม่แทะเนี่ยฟันมันก็จะยาวยืดออกมาอาจส่งผลต่อชีวิตมันได้ครับ อ้นเนี่ยพอเวลามันกินคือมันจะกินแบบอร่อยอร่อยมากฮะเนี่ยดูสิไข่ตุ๋นมันกินไผ่หวานแบบดูอร่อยอร่อยมากมันกินแล้วมันน่ารักเลยคือหิวตามพอเวลามันกินข้าวฮะ คือกินแบบ มันสดชื่นโอ้ขออภัยครับเมื่อกี้เล่นไปเยอะหน่อย อ้นนะครับในธรรมชาติน่ะจูจะอยู่ในป่าเบญจพรรณนะครับมันป่าเบญจพรรณอาจจะมีเยอะในจังหวัดอุทัยธานีครับหรือที่ง่ายๆก็ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีฮะ ก็มีทั้งสัตว์ป่าคุ้มครองและสัตว์ป่าสงวนเยอะอยู่ฮะ ที่มีหลักๆเลยก็แบบเสือโคร่งเสือไฟเม่นใหญ่หมีควายควายป่าอ้นใหญ่เม่นหางพวงพญาแร้งพญากระรอกดำอะไรพวกนี้ฮะ ดูน้องกินมันแก้วดิอื้อหืออร่อยอร่อยซะเหลือเกิน อ้นนะครับมีหลายสายพันธุ์ เช่น อ้นใหญ่อ้นกลางอ้นเล็กอ้นจีนนะครับพวกนี้ก็ตามชื่อฮะอ้นใหญ่ก็เป็นอ้นขนาดใหญ่สุด อ้นกลางก็เป็นอ้นขนาดกลาง อ้นเล็กก็เป็นอ้นขนาดเล็กสุด ส่วนอ้นจีนก็เป็นอ้นที่อยู่ในประเทศจีนนั่นแหละ อ้นนะครับเป็นสัตว์ที่น่าสงสารมากเลยนะครับ น่าสงสารยังไงก็คือมันน่าสงสารตรงที่แบบคนจีนกับคนไทยนั่นแหละ ชอบเอาอ้นไปทำเป็นอาหารเมนูอร่อย คนประเทศอื่นก็ทำฮะอย่างเช่นสปปลาวพม่าอะไรพวกนี้ก็ทำครับ น้องเน่าสูงช้อนจะตาย แล้วอ้นนะครับก็มีหลายสีนะครับ ไม่ได้มีแค่สีของไข่ตุ๋นก็มีแบบสีขาวอ้นเผือกอ้นแพนด้าอะไรเงี้ย อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นอ้นเผือกนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ คลิปหน้าผมจะทำอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย